สวัสดีค่ะ สวัสดีชาวราศีมังกรทุกๆท่านเลยนะคะ คลิปนี้เป็นคลิปพลังงาน เนื้อคู่ คู่บุญบารมี คู่แท้คู่ชีวิตของชาวราศีมังกรนะคะ ที่จะอยู่ด้วยกันไปจนแก่จนเฒ่าเลยนะคะ เรามาดูพลังงานของชาวราศีมังกรกันนะคะ ขอพลังงานชาวราศีมังกรนะคะ ที่เข้ามารับชมคลิปวิดีโอนี้นะคะ ขอเนื้อคู่ คู่บุญบารมี คู่แท้ คู่ชีวิตของชาวราศีมังกรค่ะ คู่แท้คู่ชีวิตของชาวราศีมังกร คู่บุญบารมีของชาวราศีมังกร เขาคนนั้นคือใครคะ Six of Earth นะคะ คู่แท้ คู่ชีวิต คู่บุญบารมีของชาวราศีมังกร The Magician ค่ะ คู่ชีวิต คู่บุญบารมีค่ะของชาวราศีมังกร Six of Fire นะคะ สวยงามมากๆเลยนะคะ Ten of Earth นะคะ ว้าว คู่ชีวิตคู่แท้ของชาวราศีมังกรค่ะ The World ค่ะ คู่บุญบารมีของคุณนะคะ เขาคนนั้นคือใคร ที่จะอยู่ด้วยกันจนแก่จนเฒ่า ว้าว โอ้โห บอกเลยว่าจริงๆค่ะนะ ชาวราศีมังกรนะคะ ธาตุดินนะคะ คุณได้พลังงานของชาวธาตุน้ำ หรือว่าธาตุดิน ธาตุลมนะคะ เอ่อ ชาวมังกรเป็นชาวธาตุดินนะคะ คุณอาจจะคู่กับชาวธาตุดินด้วยกันก็ได้นะคะ หรือว่าคู่กับชาวธาตุน้ำ ธาตุลมนะคะ แล้วก็ธาตุไฟก็ได้เช่นกันนะคะ เขาคนนั้นเป็นคนที่มั่นคงนะคะ รักเดียวใจเดียวนะคะ เป็น สุภาพบุรุษสุภาพสตรีที่มีเสน่ห์นะคะ ชอบทำบุญทำทาน เป็นผู้ให้ให้อย่างไม่หวังผลตอบแทนนะคะ เป็นคนที่มีเขาเรียกว่าจิตใจดีนะคะ เอื้อเฟื้อเผื่อแผ่ มีน้ำใจ แต่ก็ดูเป็นคนที่ทำบุญไม่ขึ้นนะคะ เขาเป็นคนที่ประสบความสำเร็จค่ะ เป็นคนที่มีความอุดมสมบูรณ์กับตัวเอง อยู่ได้ด้วยตัวเอง พึ่งพาตัวเองได้ มีความเป็นสุภาพบุรุษนะคะ เป็นคนที่มั่นคงรักเดียวใจเดียว ใช่คือใช่ รักก็คือรักนะคะ และเป็นคนที่มีรสนิยมดี มีไลฟ์สไตล์ที่ดีนะคะ เป็นคนที่มองโลกแห่งความเป็นจริง มีหลักการ มีเหตุและผล มีเหตุผลสูงนะคะ มีความรับผิดชอบ เป็นคนที่ไม่ขาดความสุขเลยในชีวิตของเขา เขาสามารถที่จะพึ่งพา มีความยิ้ม เขาสามารถยิ้มสดใส มีความสุขได้ตลอดเวลานะคะ อยู่กับสัตว์เลี้ยง อยู่กับตัวเอง มีโลกส่วนตัวนะคะ มีกิจกรรมของตัวเองอยู่เสมอนะคะ เขาเป็นคนที่สามารถที่จะ เอ่อ เอ่อถึงแม้ว่าจะยังไม่ได้เป็นระดับผู้นำร่ำรวยมั่งคั่งขนาดนั้น แต่เขาก็เป็นคนที่ success ประสบความสำเร็จ ก็คือมีความอุดมสมบูรณ์มีมี มีทุกอย่างในชีวิตแล้วนะคะ ถึงแม้ไม่ไม่ได้ร่ำรวยนะคะ ก็คือทำงานเก็บเงินขยันเก็บเงินนะคะ สร้างเนื้อสร้างตัวรู้จักใช้เงินนะคะ มีรสนิยมดี มีความเรียบหรูดูดีมีเสน่ห์ในไลฟ์สไตล์ของเขาหรือเธอคนนั้นนะคะ หรือคนคนนี้นะคะสองเขาอาจจะเป็นคนที่มั่งคั่งร่ำรวยนะคะ เป็นระดับร่ำรวยเศรษฐีเมียสังหาเลยนะคะ เป็นนักธุรกิจหรือว่านักบริหารหรือว่านักคิดนักจัดการนักเรื่องของการเงินเช่นกันนะคะ เพราะว่าขึ้นเป็นสิบเหรียญด้วยนะคะ เป็นคนที่มีความโรแมนติกนะคะ เป็นความเป็นคนที่มีไลฟ์สไตล์การแต่งตัวที่ดีนะคะ แล้วก็เป็นคนที่โรแมนติก รู้จัก take care ดูรู้จักดูแลนะคะ คนรักได้เป็นอย่างดี มีความเฉลียวฉลาด มีความสามารถเก่งดูดี มีวิชาความรู้นะคะ คือเป็นคนที่ขวนขวาย แล้วก็เรียนรู้อะไรได้ด้วยตัวเองนะคะ ประสบความสำเร็จได้ด้วยตัวเอง เป็นคนที่มี attitude ดี เป็นคนที่มีทักษะ มี skill ที่ดีมากๆในตัวเองนะคะ มีความเป็นผู้นำสูงแล้วค่ะ แล้วก็เรื่องของการงานเนี่ย นะคะ เรื่องของการงานเนี่ยต้องถ้าเป็นถ้าไม่ใช่ระดับเจ้าของกิจการก็อาจจะเป็น คนที่ไต่เต้าไต่ระดับมาจากตำแหน่งธรรมดาสู่ตำแหน่งผู้นำนะคะ แบบนี้ผู้นำหัวหน้างานหรือว่าบอสแบบนี้นะคะ หรือคนคนนี้ก็ทำธุรกิจแบบยิ่งทำธุรกิจยิ่งลงทุนยิ่ง ยิ่งลงทุนยิ่งเติบโตยิ่งร่ำรวยนะคะ ยิ่งลงทุนอสังหายิ่งร่ำรวยนะคะ คิดอะไรก็เป็นเงินเป็นทองเลยแบบนั้นเลยทีเดียวนะคะ แล้วคนเป็นคนที่มีความอีโก้ดื้อแล้วก็ดื้อเงียบนะคะ จริงจังอดทนอึดเข้มแข็งนะคะ แต่ก็เป็นคนที่ ดูเป็นคนที่จิตใจดีนะคะ อยู่กับธรรมชาติ ชอบธรรมชาติ รักสัตว์ รักทะเลนะคะ บทจะดื้อก็ดื้อ บทจะเงียบก็เงียบนะคะ เขาดูดีมีเสน่ห์มีออร่านะคะ ดูดีมีเสน่ห์มีออร่า มีไลฟ์สไตล์การแต่งตัวที่ดีนะคะ อาจจะมีรสนิยมดีเรื่องของการแต่งตัวนะคะ หรือว่าของใช้ต่างๆของเขาเช่นกันนะคะ และเป็นคนที่มี inspiration นะคะ เติมเต็มอยู่ตลอดเวลาเสมอเลยนะคะ เขาไม่ขาดเรื่องของ เอ่อ inspiration หรือแรงบันดาลใจของเขานะคะ เป็นคนที่เชื่อและศรัทธาในเรื่องของความดีงามนะคะ ความดีงามสิ่งดีๆนะคะ เป็นคนที่มองโลกในแง่ดี แต่ไม่ใช่มองโลกแง่สวยนะคะ เขาเป็นคนที่สามารถที่จะปรับจูนอะไรที่มันลบๆแย่ๆไม่ดีได้กลายเป็นมองโลกในแง่บวกได้ มองโลกในแง่ดีได้ เพราะว่ามีทัศนคติที่ดีมากๆนะคะ เพราะว่าลุคของการเป็นผู้นำหรือว่าลุคของการใช้ชีวิตของเขาเขามีความแตกต่างนะคะ ดูมีความแตกต่างจากบุคคลอื่น มีความโรแมนติก มี มีอารมณ์ความรัก ความเสน่หา มีอารมณ์ ขี้งอน มีอารมณ์ดราม่านะคะ อยู่ในตัวของคนนี้นะคะ แล้วก็อาจจะเป็นคนที่อายุมากกว่าคุณก็ได้ เป็นหนุ่มใหญ่นะคะ หรือเป็นคนที่ ดูไล่เลี่ยกันกับคุณก็ได้ แต่มีความเป็นผู้ใหญ่นะคะ สร้างเนื้อสร้างตัวไปด้วยกันนะคะ เขามีอะไรบางสิ่งบางอย่างในตัวเอง เช่นมีมุมบางอย่างที่ที่จะทำอะไรนะคะ ก็ดูจะต้องใช้เวลานะคะ ดูจะต้องใช้เวลานะคะใน ในความสัมพันธ์ เช่นถ้ารู้จักกันใหม่ๆหรืออะไรแบบนี้ เขาจะต้องขอระยะเวลาในการเรียนรู้รู้จักกันแบบ รู้จักกันกับคุณแบบ เขาเรียกว่าตัวต่อตัวรู้จักกันอย่างธรรมชาติค่อยเป็นค่อยไป เพราะว่าความสัมพันธ์ที่เจอเป็นความสัมพันธ์แบบผู้ใหญ่นะคะ ไม่ใช่ความสัมพันธ์แบบเด็กๆเล่นๆเล่นๆเลยนะคะ แล้วก็เป็นคู่ชีวิตด้วยที่สร้างเนื้อสร้างตัวทำอะไรด้วยกันนะคะ ไม่ว่าจะเป็นอาจจะพอคบกันไปแล้วอยู่ด้วยกันแล้วไปนานๆแล้วก็มีธุรกิจร่วมกันหุ้นส่วนร่วมกันเป็นหุ้นส่วนชีวิตด้วยนะคะ เขาคนนี้อาจจะเป็นคนที่อยู่ไกลอยู่ต่างประเทศหรือว่าคนต่างชาติก็ได้นะคะ หรือว่าคุณได้เจอเขาในเวลาที่คุณได้เดินทางเดินทางไกลเดินทางไปต่างประเทศ หรือว่าการโยกย้ายงานโยกย้ายตำแหน่งหรือว่าโยกย้ายที่อยู่โยกย้ายการเปลี่ยนแปลงอะไรบางสิ่งอย่างในชีวิตของคุณและได้พบเจอกับเขาคนนี้ หรือเขาต้องเป็นคนเหมือนกับว่าเดินทางมาหาคุณ โยกย้ายอะไรบางสิ่งอย่างในชีวิตเขามาหาคุณนะคะ หรือว่าเจอกันในโลกออนไลน์นะคะ ก็ได้เช่นกันนะคะ มีความฉลาด มีความสามารถ มีความเก่งในตัว เขาเรียกว่าเป็นคนที่มีวิชาความรู้นะคะ มากๆเลย คนคนนี้เขาเรียกว่ามาจาก มันติดมาจากพรสวรรค์ของเขาด้วยซ้ำนะคะ ไม่ว่าจะเป็นการงานอะไรก็ตามแต่การงานธุรกิจเขานี่ต้องต้องแบบแข่งขันกับตัวเอง แล้วก็ภาคเพียรเรียนรู้กับตัวเองเพื่อที่จะประสบความสำเร็จสู่ Six of Fire นั่นก็คือความเป็นผู้นำ Success นั่นเองนะคะ ด้วยความภูมิใจของตัวเอง เขาชอบทำอะไรด้วยตัวเอง พึ่งพาตัวเอง ขวนขวายอะไรทุกสิ่งทุกอย่างด้วยตัวเอง หาเงินด้วยตัวเอง ทำธุรกิจด้วยตัวเอง คือเป็นคนที่แข่งกับตัวเอง แล้วก็เป็นคนที่แข่งกับ แข่งกับตัวเองเพื่อที่จะประสบความสำเร็จนะคะ ไม่ชอบให้ใครมาดูถูก ไม่ชอบอะไรให้ใครมาว่าอะไรไง คือเขาเป็นคนที่ต้องรู้นะคะ ต้องรู้ทุกอย่าง เป็นคนที่รอบรู้ไปหมดเลย บางทีรู้ถามอะไรก็รู้ไปหมดนะคะ ก็คือเป็นคนที่ใฝ่ใฝ่หาความรู้ มีการพัฒนาตัวเองอยู่เสมอนะคะ อาจจะด้วยด้วยงานด้วยธุรกิจอะไรในตัวเขาด้วยเช่นกันนะคะ เพราะฉะนั้นเป็นคนที่ ขยันขันแข็งนะคะ เก็บหอมรอมริบสร้างเนื้อสร้างตัวเนี่ยมีความอุดมสมบูรณ์มีความมั่งคั่งร่ำรวยเลยทีเดียวนะคะ ยิ่งอาจจะยิ่งอายุเยอะยิ่งมั่งคั่งร่ำรวยนะคะ ทรัพย์สินอสังหาแบบนี้ด้วยเช่นกันนะคะ แต่งตัวมีไลฟ์สไตล์ที่เรียบๆนะคะ แต่มีเสน่ห์เรียบๆแต่รู้เรียบหรูอะไรแบบนี้นะคะ ด้วยรสนิยมของเขานะคะ ไลฟ์สไตล์นะคะ และเป็นคนที่ดู ถ้าดูดุก็ดูดุนะคะ คือแบบดูมีความจริงจังนะคะ ในในใน จริงจังในการกระทำในการบริหารการจัดการในการพูดคุยนะคะ ถ้ามีบริวารแบบเนี้ยเขาเรียกว่าจริงจังกับหน้าที่ที่ที่ทำนะคะ แล้วก็เป็นคนที่ ต้อง มีชื่อเสียงนะ อาจจะเป็นคนที่มีชื่อเสียงในวงสังคมนั้นๆนะคะ มีตา มีหน้ามีตาเป็นที่รู้จักนะคะ ในองค์กรนะคะ แล้วก็เป็นคนที่โดดเด่นนะคะ หรือว่าเป็นคนที่ ต้องเดินทางทำงานนะคะ หรือทำงานต่างประเทศ หรือว่าเกี่ยวกันกับด้านภาษาแบบนี้ก็ได้เช่นกันนะคะ เพราะว่าขึ้นเป็น The World แล้วก็ The Star นะคะ มีสง่าราศี มีออร่านะคะ มีเขาเรียกว่าเป็นคนที่เท่ดูดีมีเสน่ห์ สวยเซ็กซี่ดูดีมีเสน่ห์ในเอกลักษณ์ของตัวเองมากๆเลยนะ เพราะว่าขึ้นเป็นเป็น The World แล้วก็ The Star Nine of Cups นะคะ หรือว่า Nine of Water นั่นเองนะคะ The Star ความโดดเด่น เขามีสัญชาตญาณความเชื่อความศรัทธา หรือว่ามีความลึกลับน่าค้นหาในตัวของเขานะคะ ก็คือเขาอาจจะชอบเรื่องของดวงดาว ชอบเรื่องของจักรวาล ชอบในเรื่องของแรงดึงดูด มีความเชื่อความศรัทธาบางสิ่งบางอย่างที่เขามีความรู้สึก อาจจะมี intuition อะไรบางสิ่งบางอย่างในตัวตนของเขา สัญชาตญาณบางสิ่งบางอย่างนะคะ มีความ มีความไม่ได้ไม่ได้อยู่ภายใต้อะไรบางอย่าง คือเป็นคนที่ฟรีนะคะ freedom free life นะคะ ฟรีความคิด เป็นคนที่มีแรงดึงดูดนะคะ มีความคิดที่แตกต่างจากบุคคลอื่นอะไรอย่างเงี้ยค่ะ เช่นความแตกต่างที่เขาเป็นตัวของตัวเองนะคะ อาจจะไม่ได้อยู่ฝ่ายใดฝ่ายหนึ่งแต่เป็นศูนย์กลางของตัวเอง เป็น เป็น the world เป็น เป็นศูนย์รวมแรงดึงดูดของตัวเองนะคะ เหมือนเกิดมาเพื่อที่จะสร้างความดีงามด้วย หรือว่าสร้าง passion พลังใจให้บุคคลรอบข้าง พาครอบครัว พาองค์กร หรือว่าเป็นผู้นำที่เติบโตไปอีกระดับหนึ่งเช่นกันนะคะ เป็น เป็นสิ่งที่ ที่สวยงามมากๆเลยนะคะ เพราะฉะนั้นคุณเหมือนกับว่า คุณกับเขาจะ เขาจะมาส่งเสริม นะคะ ส่งเสริมให้คุณภาคภูมิใจในตัวตนของเขา เขาจะมาส่งเสริม เขาจะมาเป็นคู่บุญที่ทำให้คุณรู้สึกว่าได้ ได้เปลี่ยนแปลงอะไรบางสิ่งบางอย่างในชีวิตนะคะ ทั้งเป็นผู้ support ดูแลคุณ เป็นผู้ให้ เป็นผู้ดูแลนะคะ มี สามารถที่จะให้คำตอบกับคุณได้ สามารถที่จะเป็นที่ปรึกษาที่พึ่งนะคะ ในทุกๆเรื่องได้เช่นกันนะคะ เพราะฉะนั้นคุณกับเขามีจะมีอะไรที่คล้ายกันแล้วก็เหมือนกันนะ ถึงแม้จะมีความแตกต่างก็ตามนะคะ ดูเขาบางทีเป็นคนใจร้ายไหมก็ไม่ใจร้ายหรอกค่ะ เพราะว่าดูเขาเป็นคนที่จิตใจดีด้วยซ้ำ แต่บางทีเขาเป็นคนที่ทำบุญกับคนไม่ขึ้นนะคะ เอ่อ เพราะฉะนั้น บางทีเขาก็มีอารมณ์ความ เอ่อ น้อยใจอะไรกับตัวเอง แต่ก็เป็นคนที่ไม่ได้โทษหรือไม่ได้ว่าร้ายกับคนอื่นนะคะ แบบนี้นะคะ แล้วก็เป็นคนที่โรแมนติกสุดๆนะคะ เพราะฉะนั้นเขาจะดูแล take care คุณดีมากๆ ตั้งแต่เดทแรกเลยทีเดียวนะคะ ความโรแมนติกของเขาคุณอาจจะทึ่งในการปฏิบัติแล้วก็การดูแลของเขา และยิ่งเป็นต่างชาติด้วยนะคะ มันจะแสนโรแมนติกมากๆเลย เพราะฉะนั้นคุณจะรู้สึกว่าเขาคนนี้ไม่เหมือนใครนะคะ เป็นคนที่พิเศษและมีความสุขนะคะ เป็นคนที่ชอบเลี้ยงสัตว์นะคะ อาจจะมีสัตว์เลี้ยง อาจจะชอบอยู่กับธรรมชาตินะคะ อยู่กับ ชอบปลูกต้นไม้นะคะ หรือว่ามีสัตว์เลี้ยงเล็กๆนะคะของเขานะคะ ที่อยู่ข้างๆนั่นเองนะคะ แล้วก็อาจจะเป็นคนชอบอ่านหนังสือนะคะ อาจจะอ่านหนังสือเยอะหรือว่าเรียนหนัก อาจจะต้องใส่แว่นตา นะคะ ตลอดเวลาก็ได้หรือว่าเป็นคนที่ถ้าอายุมากแล้วก็อาจจะใส่แว่นตาเฉพาะในช่วงอายุมากแล้วสายตายาวถูกไหมคะเพราะนั้นก็อาจจะชอบใส่หมวกนะคะมีไลฟ์สไตล์ที่อาจจะมาจากต่าง ต่างชาติที่แถบยุโรปก็ได้เช่นกันนะคะ เป็นคนที่มีความมีสุขภาพที่ดีนะคะคนคนนี้มีเป็นคนที่มีสุขภาพดี รูปร่างแบบบึกบึนบึกบึนหมายถึงว่าเขาเป็นคนไม่ได้ผอมไม่ได้อ้วนนะคะแบบนั้นนั่นเองนะคะ ดูเขามีเสน่ห์ดูเจ้าชู้ดูมีเล่ห์เหลี่ยมเล่ห์กลแต่เขาเป็นคนที่ ที่เป็นคนแบบเหมือนเขาไม่ยอมให้ใครโกงหรือว่าไม่ยอมให้ใครอ่า อืมหรือมามาโกงเขาหรือว่ามาอะไรค่อนข้างที่จะมีทริคมีการที่จะดูว่าคนคนนี้มีไลฟ์สไตล์ลักษณะยังไงนะเพราะนั้นเขาอาจจะศึกษาข้อมูลหรือว่าการได้เจอกับผู้คนเจออะไรมาเยอะแล้วเขาผ่านอะไรมาเยอะสามารถที่จะมองคนออกว่าคนนี้เป็นยังไงเป็นยังไง นะคะถ้าจะเข้าหาคนนี้การติดต่อพูดคุยกับคนนี้หรือว่าไม่ว่าจะเป็นงานธุรกิจอาจจะมีคำพูดบางอย่างเพื่อที่เปิดใจเขาคนนั้นได้นะคะก็คือมีความฉลาดมากๆนะคะ และเขาดูเป็นคนที่ทำอะไรแล้วดูแบบยิ่งใหญ่นะคะทำอะไรต้องยิ่งใหญ่ต้องดูดีต้อง perfect ต้องมีฟอร์มนะคะอาจจะมีฟอร์มมีความขี้เก๊กนะคะของเขาไลฟ์สไตล์แบบนี้ก็ได้เช่นกันแต่พอได้อยู่แล้วมันรู้สึกว่า เรียบๆสบายๆไม่หวือหวาค่ะแต่มั่นคงนะคะแล้วก็รักเดียวใจเดียวนะคะแล้วก็มีความโรแมนติกอาจจะชอบเซอร์ไพรส์นะคะเซอร์ไพรส์ซื้อของขวัญอะไรให้กับคุณแบบนี้นะคะเวลาที่แบบเอ่อเริ่มต้นความสัมพันธ์หรือว่าเป็นคู่ชีวิตกันแล้วก็ยังคงมีโมเมนต์แบบนั้นอยู่นั่นเองนะคะ ทีนี้คุณจะรู้สึกว่าทึ่งในความมีเสน่ห์และความแตกต่างของเขาคนนี้มากๆเลยนะคะเพราะว่าเขามีเป้าหมายในชีวิตของเขานะคะเขามีความเป็นธรรมชาติของเขามากๆนะคะมองทุกอย่างอยู่บนพื้นฐานความเป็นจริงค่ะ นะคะไม่ให้ความเพ้อฝันกับบุคคล กับบุคคลรอบข้างหรือว่าคนที่เขาจะคบนะคะค่อนข้างที่จะมีหลักการมีการมีการคุยกันพูดที่เป็นผู้ใหญ่ เหตุและผลนะคะไม่ให้ความเพ้อฝันล่องลอยหรือว่าเพ้ออะไรแบบนี้ไม่ใช่เขาแน่นอนนะคะจะเป็นอะไรที่ ช้าๆค่อยเป็นค่อยไปนะคะดูเป็นคนที่เก็บอารมณ์เป็นคนที่ดูนิ่งๆมีความเป็นผู้ใหญ่ keep look นะคะแบบนี้นะคะอาจจะดูพอยังไม่เจอหรืออาจจะยังไม่รู้จักกันดีอาจจะรู้สึกว่า เอ๊ะทำไมคนนี้อาจจะดูผ่านๆดูหยิ่งๆอะไรแบบนี้แต่จริงๆแล้วเขาเป็นคนที่มีความ friendly มีความอบอุ่นและมีความ มั่นคงภายในจิตใจสูงมากๆแล้วไม่เอาความรู้สึกมาเล่นๆกับความสัมพันธ์แบบชั่วครั้งชั่วคราวนะคะแน่นอนนะคะเพราะว่าไลฟ์สไตล์ของเขาเป็นแบบนั้นนะคะ อืมฮึ อ่า น่าจะพูดไปแล้วว่าถ้าเกิดคุณได้แต่งงานอยู่กับเขามีการโยกย้ายที่อยู่ที่อาศัยถิ่นฐานกันแน่นอนนะคะ เพราะว่าขึ้น The World ด้วยคือการเปลี่ยนแปลงนะคะ เขาคนนี้บอกเลยค่ะว่าไม่เหมือนใครนะคะ ดูถูกใจ ดูถูกสเปค ดูมีความโรแมนติกในความสัมพันธ์ จีบแบบคุณโร จีบคุณแบบโรแมนติกด้วยนะคะ และโรแมนติกแบบที่คุณไม่เคยได้ถูก take care ดูแลจาก คนที่เคย คบมาก่อนเลยด้วยซ้ำนะคะ เพราะว่าขึ้นเป็น Nine of Cups นะคะ ทีนี้เรามาดู Romance Angels นะคะ น่าจะพูดครบแล้ว Romantic Feelings ค่ะ ว้าว คุณจะได้ถูกเปิดนะคะ ความรักความโรแมนติกกับคนคนนี้ คุณจะได้เขาเรียกว่าสามารถที่จะจูงมือ สามารถที่จะเป็นความรักที่เปิดเผย เพราะว่าเป็นคู่แท้คู่ชีวิตของกันและกัน คุณจะได้เรียนรู้เขาเรียนรู้เราจนกระทั่งวันแรกจนถึงวันสุดท้ายบั้นปลายชีวิตเลยทีเดียว เพราะเขาจะดูแล support ความอบอุ่น เป็นผู้นำครอบครัวได้เป็นอย่างดีนะคะ Romantic Feeling Calling in your soulmate นะคะ เป็นคนที่คุณอธิษฐานอย่างที่พูดไปนะคะ อธิษฐานขอไว้กับสิ่งศักดิ์สิทธิ์นะคะ หรือว่าตั้งจิตอธิษฐานหรือว่าขอไว้กับจักรวาล หรือว่าท้องฟ้าดวงดาว และเขาก็ คิดถึงคุณ ดึงดูดถึงคุณ ขอและอธิษฐานนะคะ จากสิ่งศักดิ์สิทธิ์เหมือนกันนะคะ หรือว่าคุณเดินทางไปแล้วคุณได้ขออธิษฐานจากสิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่ไหนสักที่หรือเปล่านะคะ Release your ex ค่ะ ปลดปล่อยพลังงานเก่าๆของคุณถึงเวลาที่คุณจะ control ตัวเองแล้วเติมความสุขให้กับตัวเอง เพราะว่า attraction เมื่อคุณโสด คุณสลัดอะไรเก่าๆทิ้งไป คุณกำลัง enjoy การสร้างเนื้อสร้างตัวการงานการเงินของคุณ เมื่อคุณพร้อมเมื่อไหร่นะคะ เมื่อคุณรู้สึกว่าคุณ relax อะไรบางอย่าง เมื่อคุณมีการเปลี่ยนแปลงอะไรบางสิ่งบางอย่างในชีวิต คุณจะได้พบเจอกับเขาคนนี้ คนคนนี้มาเป็นคู่บุญบารมีคุณจริงๆนะคะ เมื่อไหร่ที่คุณท้อ เมื่อคุณ เมื่อไหร่ที่คุณรู้สึกเหนื่อยนะคะ คุณสามารถเติมเต็มกับตัวเองได้แบบสมบูรณ์แบบ และเมื่อถึงวันนั้นคุณจะได้พบเจอกับเขาคนนี้นะคะ คุณอาจจะคุณกับเขาอาจจะชอบทำบุญด้วยกัน หรือว่าเป็นผู้ให้ผู้ support หรือเป็นคนที่ชอบทำบุญทำทานอะไรแบบนี้ด้วยกันก็ได้นะคะ มีอะไรในการแบบ ชอบชอบให้ชอบทำบุญแบบนี้ด้วยกันก็ได้ มีอะไรที่คล้ายๆกัน แล้วก็มีศีลที่เสมอกันนะ เพราะฉะนั้นก็เป็นคู่บุญบารมีและคู่แท้คู่ชีวิต เพราะนั้น The time has come to clear your energy ถึงเวลาที่จะ clear energy เก่าๆของคุณแล้ว เพราะคุณกำลังเจอคู่แท้คู่บารมีที่ perfect มากๆ ในแบบฉบับที่คุณรู้สึกว่าคนนี้แหละคือคนที่ใช่ค่ะ ชาวราศีมังกรนะคะ บอกเลยว่า อาจจะได้ ธาตุดินกับธาตุดินนะ เพราะว่าเขาเป็น สิบเหรียญนะคะ สิบเหรียญหรือว่าเป็นราชาเหรียญนั่นเองนะคะ ธาตุน้ำ ธาตุลม The Star ด้วย The World ด้วย พลังงานสวยมากๆเลย ชาวราศีมังกรนะคะ ขอให้ทุกคนประสบความสำเร็จ เพราะคุณกำลังเจอคนที่พิเศษที่สุดในชีวิตนะคะ ที่ไม่เหมือนใครจริงๆนะคะ แล้วคุณจะรู้สึกว่าภูมิใจในกันและกันนะคะ ไม่ว่าจะทำอะไรร่วมกันก็รู้สึกว่าภูมิใจมีความสุขมีความโรแมนติก และก็อบอุ่นมากๆค่ะ ชาวราศีมังกรนะคะ ขอบคุณมากๆสำหรับการติดตามรับชมค่ะ ชาวราศีมังกรขอให้ทุกคนประสบความสำเร็จนะคะ ในเรื่องราวของความรัก แล้วก็เดี๋ยวเรามาดูคลิปวิดีโอหน้าว่าจะมี topic อะไรมาให้ชาวราศีมังกรนะคะ อีกนะคะ วันนี้ขอบคุณมากๆสำหรับการติดตามรับชม เดี๋ยวเรามาเจอกันใหม่นะคะ วันนี้สวัสดีค่ะ